สวัสดีครับพบกับการวิเคราะห์ราคาทองคำจาก YLG ประจำเช้าวันที่ ยี่สิบ เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบ ภาพรวมการเคลื่อนไหวของราคาทองคำณวันก่อนหน้า ราคาทองคำเปิดตลาดบริเวณ หนึ่งพันสองร้อยยี่สิบหกจุดห้าหก ย่อตัวต่ำสุดเพียง หนึ่งพันสองร้อยยี่สิบสี่จุดสามหนึ่ง ขึ้นไปแตะระดับสูงสุดบริเวณ หนึ่งพันสองร้อยสามสิบเอ็ดจุดเจ็ดศูนย์ ปิดตลาดไปบริเวณ หนึ่งพันสองร้อยยี่สิบแปดจุดสี่ศูนย์ บวกขึ้นมาประมาณ สองจุดศูนย์ศูนย์ เหรียญดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์ ราคาทองคำตลาดโลกยังคงได้รับแรงหนุนจากทิศทางดัชนีดอลลาร์สหรัฐที่ยังคงอ่อนค่าลง หลังจากธนาคารกลางสหรัฐหรือเฟดส่งสัญญาณปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยช้ากว่าที่นักลงทุนมีการประเมินไว้ อย่างไรแล้วก็ตามนักลงทุนยังมุ่งความสนใจไปที่การเมืองของฝรั่งเศส โดยการโต้วาทีครั้งแรกระหว่างผู้ชิงตำแหน่งประธานาธิบดีฝรั่งเศสที่จะมีขึ้นในช่วงต่อไปในสัปดาห์นี้ ขณะที่โพลล่าสุดระบุว่าผู้สมัครชิงตำแหน่งประธานาธิบดีฝรั่งเศสสายกลางยังคงมีคะแนนกลับขึ้นมาสูสีกับนางเมริน เลอแป้ง ผู้ชิงตำแหน่งประธานาธิบดีฝ่ายขวาจัดของฝรั่งเศส ขณะที่นักลงทุนยังคงจับตาถ้อยแถลงของผู้กำหนดนโยบายการเงินของธนาคารกลางสหรัฐหรือว่าเฟดที่จะมีการส่งสัญญาณหลังจากเฟดมีการประกาศปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยในครั้งที่ผ่านมาในสัปดาห์นี้ถึง เก้า คน ขณะที่นักลงทุนจับตาไปที่นางเจเน็ต เยเลนประธานธนาคารกลางสหรัฐซึ่งจะมีแถลงการในสัปดาห์นี้เช่นกัน นักลงทุนยังคงจับตาการปราศรัยของประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์ที่เมืองเซนต์หลุยส์ ที่จะเกิดขึ้นในช่วงเช้าวันอังคารเวลา หกนาฬิกาสามสิบนาทีสรุปภาพรวมการลงทุนณวันก่อนหน้า การซื้อขายของกองทุนขนาดใหญ่ กองทุนทองคำ เอส พี ดี อาร์ ขายทองคำออกมา สองจุดเก้าหกสอง ตัน ถือครองทองคำที่ระดับ แปดร้อยสามสิบสี่จุดหนึ่งศูนย์ศูนย์ ตัน กองทุนโลหะเงิน iShares ถือโลหะเงินที่ระดับ หนึ่งหมื่นสามร้อยสามจุดเจ็ดสี่ ตัน การเคลื่อนไหวของสินทรัพย์อื่นณวันก่อนหน้า โลหะเงินปิดตลาดไปในระดับ สิบเจ็ดจุดสามศูนย์ อ่อนตัวลงมา ศูนย์จุดศูนย์สี่ ดัชนีดาวโจนส์ปิดตลาดไปในระดับ สองหมื่นเก้าร้อยสิบสี่จุดหกสอง จุด อ่อนตัวลง สิบเก้าจุดเก้าสาม จุด สกุลเงินยูโรปิดตลาดไปในระดับ หนึ่งจุดศูนย์เจ็ดสามหก อ่อนตัวลง ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์สองแปด ดัชนีดอลลาร์อินเด็กซ์ปิดตลาดไปในระดับ หนึ่งร้อยจุดสามหนึ่ง ทรงตัวจากวันก่อนหน้า ปัจจัยพื้นฐานที่ส่งผลกระทบต่อราคาทองคำ ราคาทองคำยังคงได้รับแรงหนุนจากดอลลาร์อ่อนค่าต่อเนื่องหลังเฟดส่งสัญญาณขึ้นดอกเบี้ยอย่างค่อยเป็นค่อยไป ดัชนีดอลลาร์สหรัฐยังคงเคลื่อนไหวในแดนลบ ขณะที่ แรงขายดอลลาร์ยังคงมีสลับออกมาอย่างต่อเนื่อง ตามแนวโน้มการที่เฟดจะมีการปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยอย่างค่อยเป็นค่อยไป ดอลลาร์ยังคงได้รับแรงกดดันจากท่าที ของคณะกรรมการ เอฟ โอ เอ็ม ซี ในสัปดาห์นี้ ที่จะยังคงมีท่าทีการปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยอย่างค่อยเป็นค่อยไป ประกอบกับทิศทางของสกุลเงินในภูมิภาคอื่นๆแข็งค่าขึ้น เลยยิ่งเป็นปัจจัยตัวหนึ่งที่กดดันให้ดอลลาร์ยังคงเคลื่อนไหวในทิศทางที่อ่อนค่าลง อย่างไรแล้วก็ตามทองคำยังคงได้รับแรงกดดันจากทิศทางน้ำมันน่าจะมีเสถียรภาพมากขึ้น เมื่อรัสเซียเล็งลดกำลังการผลิตน้ำมันมากขึ้นในเดือนนี้ นายอเล็กซานเดอร์ รัฐมนตรีพลังงานรัสเซียกล่าวว่ารัสเซียจะลดกำลังการผลิตน้ำมันมากขึ้นจากระดับ หนึ่งแสนหกหมื่น บาร์เรลต่อวันสู่ระดับ สองแสน บาร์เรลต่อวันในช่วงที่เหลือของเดือนนี้ โดยรัสเซียจะลดกำลังการผลิตน้ำมันมากขึ้นในช่วงสิ้นเดือนเมษายน อย่างไรก็ตามทิศทางค่าเงินบาทต่อดอลลาร์ที่ยังคงแข็งค่ายังคงเป็นอีกหนึ่งปัจจัยที่กดดันราคาทองคำภายในประเทศ ซึ่งบาทต่อดอลลาร์แข็งค่ามากที่สุดในรอบ ห้า เดือนที่ระดับ สามสิบสี่จุดหกหก ขณะที่สกุลเงินที่มีการไหลเข้ากลับมาภายในประเทศ หลังจากเฟดมีการส่งสัญญาณไม่ได้ปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยในทิศทางที่เร่ง ยังเป็นอีกหนึ่งปัจจัยที่ดันให้ค่าเงินบาทแข็งค่าขึ้น ดีลเลอร์ผู้ค้าเงินคาดการณ์ว่าค่าเงินบาทจะเคลื่อนไหวในระดับ สามสิบสี่จุดหกศูนย์ ถึงระดับ สามสิบสี่จุดเจ็ดศูนย์ ขณะที่ตลาดการเงินญี่ปุ่นปิดทำการในวันนี้ส่งผลให้ตลาดปริวรรตเงินตราของเอเชียมีปริมาณการซื้อขายเบาบางลง ประกอบกับเมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมานักลงทุนต่างชาติซื้อสุทธิในตลาดหุ้นไทย หนึ่งจุดห้าเจ็ด พันล้านบาท ซื้อสุทธิตราสารหนี้ทุกช่วงอายุ เก้าร้อยเจ็ดสิบเจ็ดจุดสี่ศูนย์ ล้านบาท แต่หากนับเฉพาะตราสารหนี้อายุเกิน หนึ่ง ปีขึ้นไป ซื้อสุทธิ เก้าร้อยห้าสิบหกจุดสองหก ล้านบาท สรุปการลงทุน YLG ประเมินแนวรับโดยให้แนวรับระดับ หนึ่งพันสองร้อยยี่สิบสอง หนึ่งพันสองร้อยสิบสอง และ หนึ่งพันสองร้อยสาม แนวต้านประเมินไว้บริเวณ หนึ่งพันสองร้อยสามสิบสาม หนึ่งพันสองร้อยสี่สิบสอง และ หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ สำหรับกลยุทธ์การลงทุน หากราคาทองคำอ่อนตัวลงยังสามารถทรงตัวเหนือโซนระดับ หนึ่งพันสองร้อยยี่สิบสอง เหรียญดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์ได้ ราคายังมีโอกาสดีดตัวขึ้นทดสอบแนวต้านระดับ หนึ่งพันสองร้อยสามสิบสาม ถึง หนึ่งพันสองร้อยสี่สิบสอง ซึ่งหากสามารถยืนเหนือแนวต้านแรกระดับ หนึ่งพันสองร้อยสามสิบสาม เหรียญดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์ได้อย่างแข็งแกร่ง ราคาจะมีโอกาสดีดตัวขึ้นทดสอบแนวต้านถัดไป อย่างไรแล้วก็ตามนักลงทุนที่รับความเสี่ยงได้น้อยอาจรอการเข้าซื้อโดยใช้โซนแนวรับระดับ หนึ่งพันสองร้อยยี่สิบสอง เหรียญดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์เป็นจุดพิจารณา และอาจจะทยอยแบ่งทองคำออกขายตามแนวต้านต่างๆสำหรับวันนี้ทาง YLG ขอจบการรายงานภาวะตลาดเพียงเท่านี้ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ